สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หมอพิเชษฐ์ 90 ปีแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ ปวดหลังเนี่ยมันจะดูแลกันอย่างไร แล้ววันนี้ถ้าคุณแม่ปวดหลังเนี่ยแก้อย่างไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ปวดหลังนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลให้ดีๆนะครับ คือจะปวดร้าวลงขาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราปวดหลังเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนอันนึงนะครับ ที่บ่งบอกว่ากระดูกสันหลังเริ่มมีปัญหา แล้วหมอนรองกระดูกสันหลังเริ่มมีปัญหาแล้วไอ้ปวดหลังร้าวลงขาเนี่ยมันเกิดจากไอ้ตัวนี้พุนจำได้ไหมครับ ตัวนี้คือกระดูกตัวนี้ครับ ตัวนี้มันพุน ตัวนี้พุน ตัวนี้พุน พอมันพุนเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลามันไม่แข็งแรง แล้วเวลาเราก้มแล้วมันจะปิ้นอย่างเงี้ยครับ ไปทับเส้นประสาทขาแบบนี้ครับผมครับ เห็นไหมครับ พอเราไม่ก้มมันก็ไม่ปิ้น มันก็ยุบช้าๆ เห็นไหมครับ สีแดงจะยุบช้าๆ เห็นไหมครับผมครับ แล้วพอเราไปยกของหนักหรือไปก้มนั่งหลังค่อมยกของหนักก็ปิ้นอย่างนี้อีกเห็นไหมครับ นี่คือกลไกของมัน ถ้าใครเข้าใจตรงนี้เมื่อไหร่นะครับปัญหาเนี่ยมันจะแก้ไขง่ายมากเลย ถ้าปวดหลังเฉยๆไม่ร้าวลงขา ส่วนใหญ่เกิดจากกล้ามเนื้อหลังและเอ็นหลังอักเสบ 99% แล้วปวดร้าวลงขาเนี่ยนั่นแสดงว่าอะไร แสดงว่าดีกรีการเป็นมากขึ้นครับ การที่มันปวดหลังร้าวลงขานั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่า FC มีปัญหาเรื่องกระดูกและหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมแล้ว ตรงนี้เป็นมากขึ้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในกรณีที่ เราเป็นปวดหลังเฉยๆ 99% เป็นกล้ามเนื้อหลังอักเสบและเอ็นหลังอักเสบ แต่ถ้าเกิดใครเป็นปวดหลังร้าวลงขาด้วยหรือร้าวลงสลักเพชร 99% มันเป็นหมอนรองกระดูกและหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมไปแล้ว อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอหมอพิเชษฐ์ถูกต้องครับโรคอื่นนะครับโรคมะเร็งโรควัณโรคอย่าไปคิดถึงเลยครับเจอน้อยมากเจอน้อยมากนะครับในช่วง10 ปีหมอเจอวัณโรคกระดูกสันหลังคนเดียวเองครับผมครับน้อยมากอย่าไปกังวลเลยครับผมครับเอาเรื่องนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเริ่มต้นจากปวดหลังเฉยๆอะแล้วปล่อยทิ้งไปนานๆจนกระดูกและหมอนรองกระดูกสันหลังมันเสื่อมมากๆขึ้นแล้วทำให้เกิดมันปวดร้าวลงขาเพราะว่ามันกดพอเรานั่งหลังค่อมอย่างเงี้ยมันกดไปปิ้นทับเส้นประสาทขาแบบนี้ครับผมซึ่งอาจจะมองไม่ชัดหมอก็เลยเอาตัวนี้มาให้ดูนะครับ เวลาเรานั่งพอตรงนี้มันเสื่อมเป็น step ที่2แล้วนะตรงนี้พอมันเสื่อมเราพอเรานั่งหลังค่อมหรือยกของหนักมันจะปิ้นเหมือนนี้ครับผมไปทับเส้นประสาทขามันเลยปวดร้าวลงขา ไอ้ตัวนี้ปวดร้าวลงขา เราเลยเรียกว่าหมอนรองกระดูกสันหลังปลิ้นไปเบียดเส้นประสาทขาเป็นแบบนี้ที่ร้าวลงขาแบบนี้ครับผมครับถ้าเป็นไม่มากเราจะแค่ปวดหลังเฉยๆถ้าเป็นมากเป็นหมอนรองสันหลังปลิ้นก็จะเบียดเส้นประสาทขาแต่สาเหตุของมันเหมือนกันนะครับ หนึ่งก็คือนั่งหลังค่อม เพราะฉะนั้นหมอพิเชษฐ์เลยบอกว่า 90 ปีแข็งแรง ข้อ 3 คือนั่งตัวตรงๆ จำได้ไหมครับ ใครที่นั่งหลังค่อมอยู่นะครับ อาการปวดหลังจะไม่มีทางหายไปเลยครับผมครับ ถ้าเรานั่งหลังค่อมเมื่อไหร่นะครับ มันจะกดด้านหน้า แล้วด้านหลังจะปลิ้น หมอนรองกระดูกจะปลิ้นด้านหลังไปเบียดเส้นประสาทขาทันทีครับผมครับ นั่นคือหลักของมันเลย ถ้า FC นั่งตัวตรงๆนะครับ หมอนรองกระดูกนี่มันจะรับหนักตรงๆอย่างเงี้ยครับผมครับ มันรับหนักตรงๆเงี้ยมันจะไม่ปลิ้น เรื่องต่อมาคืออย่ายกของหนักนะครับ ยกของหนักเนี่ยไม่ได้นะครับ FC 3 คืออ้วน อ้วนก็คืออะไร อ้วนก็คือการที่น้ำหนักคุณผู้หญิงเกิน 60 กิโล คุณผู้ชายเกิน 70 กิโลนะครับ ถ้าไม่อยากให้น้ำหนักขึ้นจำดีๆนะครับทานอาหารแบบ Modify IF หรือข้อ 1 90 ปีแข็งแรง หนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นเว้นดึก ตอนเย็นเลี่ยงอะไร ตอนเย็นเลี่ยงแป้งน้ำตาลและผลไม้เนาะ แป้งน้ำตาลและผลไม้เมื่อเย็นกินไม่ได้นะครับ แล้วกินอะไรได้ก็กินผัก กินผักเนื้อสัตว์ได้ และถ้าเกิดมันทนไม่ไหวทำยังไงนะครับ หมอพิเชษฐ์ได้ทานโปรตีนจากพืชอย่างนี้มาก่อนนะครับ เป็นโปรตีนพืชผสมแคลเซียม แคลเซียมข้าวโพดแล้วก็วิตามินรวม ให้ทานแทนอาหารเย็นนะครับ อีกข้อนึงต้องทำคือออกกำลังกายหลังอาหารเย็นทุกวันวันละ1ชั่วโมงจำได้ไหมครับ FC ครับ และสาเหตุการปวดหลังอันนึงก็คือทานอาหารที่มีแคลเซียมสุทธิน้อยจำได้ไหมครับ การปวดหลังมี2 step จำได้ไหมครับ ปวดหลังเป็น step 1เกิดจากเอ็นหลังกล้ามเนื้อหลังอักเสบเฉยๆจำได้ไหมครับ แต่ถ้าเกิดใครปวดหลังร้าวลงขา มันไม่ได้แค่กล้ามเนื้อหลังกับเอ็นหลังอักเสบอย่างเดียว มันเป็นกระดูกหลังมันเสื่อมกับหมอนรองกระดูกหลังมันเสื่อมด้วย ถามว่าถ้ามันเสื่อมจากอะไร มันเสื่อมเกิดจากมันพรุน และทำไมมันถึงพรุน มันก็เกิดจากร่างกายเราอะครับ ดึงเอาแคลเซียมออกมาจากกระดูกอะครับ เอามาใช้ทุกๆวัน คนเราต้องการแคลเซียมสุทธิวันละ 800 ถึง 1,200 มิลลิกรัมทุกๆวัน ในการทำงานของกล้ามเนื้อ ของหัวใจ กล้ามเนื้อแล้วก็เส้นประสาทครับ แล้วก็หมดไป แล้วพวกนี้ก็ใช้อีก 800 นะครับ โดยให้แคลเซียมสุทธิในเลือดมี 8.5 ถึง 10.5 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ ไอ้แคลเซียม 800 เนี่ย เราได้มาจากไหน เรากินอาหาร 3 มื้อครับ ได้แคลเซียมวันละ 800 ครับผมครับ แต่อันนั้นน่ะ หมอพิเชษฐ์บอกแล้วเป็นอาหารโบราณ อาหารที่สมัยโบราณ มีปลาซิวปลาสร้อยปลาเล็กปลาน้อยกุ้งแห้งกุ้งฝอยในแม่น้ำเยอะๆครับผมครับ ทำให้เรากินอาหารมีแคลเซียมเยอะมาก แต่ปัจจุบันนี้มีน้อยมากเลยครับ กองอาหารกระทรวงสาธารณสุขเขาวิจัยมาแล้ว คนไทยเรากินอาหาร 3 มื้อ มีแคลเซียมไม่ถึง 400 นะครับ ไม่ถึง 400 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราติดลบ 400 เกิดอะไรขึ้นนะครับ หัวใจวายครับ อัมพาตครับ เส้นประสาททำงานไม่ได้ครับ จะตายครับ ไม่ถึง 1 ชั่วโมง ร่างกายก็ทนตายไม่ได้ ก็เลยทำยังไง ก็ให้ต่อมพาราไทรอยด์ที่คอเนี่ยครับผมครับ ส่งฮอร์โมนพาราไทรอยด์มาสลายกระดูกครับผมครับ สลายกระดูกมาอีก400จากกระดูกอีก400รวมกันเป็น800ครับผมร่างกายก็แข็งแรงขึ้น หัวใจทำงานดีขึ้นกล้ามเนื้อทำงานดีขึ้นเส้นประสาททำงานได้มากขึ้น ก็ไม่เป็นอะไรเราก็คงแข็งแรงอยู่ ไอ้ที่ตายคืออะไร ไอ้ตัวนี้สิครับไอ้ตัวนี้สิครับที่มันถูกดึง กระดูกสันหลังถูกดึงตายครับผมครับกระดูกมันจะตายไม่ตายมันเขาเรียกมันพรุนแล้วเรียกมาตาย กระดูกเข่า ดึงไป ไม่ตายครับ แต่เสื่อมครับพรุนลง FC จำได้ใช่ไหมครับนั่นคือปัญหาของการถูกดึงแคลเซียม มันจะพรุนทุกๆวันกระดูกสันหลังจะพรุนทุกๆวันนะครับนั่นคือปัญหาของ FC ที่จะเจอทุกวันนี้ใครที่ปวดหลังอยู่ตอนนี้ใครที่ปวดหลังร้าวลงขาตอนนี้นั่นหมายความว่าท่านกินอาหารมีแคลเซียมไม่พอแล้วมันถูกดึงออกจากกระดูกตรงนี้กับหมอนรองกระดูกตรงนี้วันละ400ครับผมครับ แล้ววิธีการแก้ยังไงเป็น FC หมอพิเชษต้องจำได้อย่าให้มีปัญหานะครับอายเขาเสียชื่อหมอพิเชษหมด ถ้าเราไม่ต้องการให้เขาดึงกระดูก400ทำยังไงหมอพิเชษบอกว่าง่ายทีเดียวไง ดึงแคลเซียมข้าวโพดจำได้ไหมครับ เนี่ยข้อ5 90ปีแข็งแรงที่หมอเคยพูดเสมอๆ ถ้าเกิดเราต้องการให้เขา ไม่ต้องให้เขาดึงจากกระดูกครับง่ายทีเดียวครับกินแคลเซียมข้าวโพดเลยครับ1เม็ดครับผมครับแคลเซียมข้าวโพดเป็นแคลเซียม L-threonate ผลิตจากวิตามินซีในแป้งข้าวโพดขวดสีแดงเม็ดสีส้ม1เม็ดแคลเซียมสุทธิ148ครับผมครับนี่เยอะแล้วนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตได้แค่60อันนี้คือเยอะสุดในท้องตลาดแล้วนะครับผมครับแคลเซียมคาร์บอเนตขนาดเม็ดโตๆเม็ดสีขาวโตๆจำได้ไหมครับขนาด1,000 มิลลิกรัมครับมันละลายน้ำไม่ได้ ในการกินแคลเซียมนั้นหมอพิเชษบอกว่าอย่ากินแคลเซียมข้าวโพดตัวเดียว เพราะว่าอะไรเพราะว่า แคลเซียมข้าวโพดนั้นใช้ในการเสริมสร้างกระดูกตรงนี้ ป้องกันดูแลไม่ให้ร่างกายดึงแคลเซียมออกมาจากกระดูกกับหมอนรองกระดูกตรงนี้แต่ขณะเดียวกันถ้าเรากินให้เพียงพอแคลเซียมข้าวโพดนั้นจะไปเสริมการสร้างกระดูกตรงนี้ให้มันแข็งแรงขึ้นกับหมอนรองกระดูกด้วยจำได้ไหมครับ FC ยูซีทู เสริมสร้างตัวนี้นะครับมันจะทำให้กระดูกและหมอนรองกระดูกแข็งแรงขึ้นพอกระดูกและหมอนรองกระดูกแข็งแรงขึ้นเวลาเรานั่งหลังค่อมหรือเรายกของหนักนิดหน่อยอ่ะมันจะไม่ปิ้นแบบนี้ครับผมครับ ถ้ามันไม่แข็งแรงไม่แข็งแรงไม่แข็งแรงแบบนี้มันจะปิ้นแบบนี้จำได้ไหมครับ FC ถ้าตรงนี้แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นมันจะไม่ปิ้นออกแบบนี้ถ้าเกิดใครปวดหลังร้าวลงขา ก่อนอื่นใดก่อนจะหาหมอก่อนจะกินยาแก้ปวดหลังก่อนจะผ่าตัดจะทำอะไรอื่นใดต้องทำ4ข้อนี้ก่อนครับผมครับ 1. นั่งตรงๆอย่านั่งหลังค่อม 2. อย่ายกของหนัก 3. อย่าให้อ้วน 4. กินอาหารที่มีแคลเซียมให้เพียงพอทุกๆวันการที่ปวดหลังมากๆและปวดหลังร้าวลงขามากๆไม่ได้เป็นข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดนะครับ FC จำดีๆนะครับ ข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดหมอนรองกระดูกหลังก็คือ 1. กินยารักษาเต็มที่แล้วไม่หาย กินยารักษาเต็มที่หมายความว่ายังไง ไม่ใช่กินยาแก้ปวดเต็มที่แล้วเราไม่หายต้องผ่าไม่ใช่นะครับ ยาแก้ปวดไม่ได้ทำให้โรคปวดหลังร้าวลงขามันหายขาดนะครับ ไม่มีทางนะครับ จะให้หายขาดได้ต้องกินให้กินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู ให้ตัวนี้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ จะหายได้นะครับนั่นคือหลักการแพทย์นะครับ 2 กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงหรือชาหรือขาลีบ อันนี้เป็นข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดนะครับ หมอก็ยังยืนยันเรื่องเดิมอยู่นะครับว่าสิ่งที่ท่านยังไม่หายนะครับเพราะอะไรหนึ่งยังนั่งหลังค่อมอยู่ เราต้องนั่งตรงๆแบบนี้อย่านั่งหลังค่อม 2 อย่ายกของหนักแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าหมอพูดเสมอนะครับ ข้อ 3 คือทานอาหารมีแคลเซียมน้อยอยู่ดีจำได้ไหมครับ FC มี 3 ข้อ 4 คือรักษาให้โรคไม่แก้ไข ปวดหลังเรื้อรังบางทีโรคยังไม่แก้ไขก็มี คุณแม่ในความหมายของเรามี 2 ช่วงจำได้ไหมครับ คุณแม่เราจริงๆที่อายุ 6-70 ปีขึ้นไป อันนี้ปวดหลังร้าวลงขาแน่นอนนะไม่ต้องกลัวเป็นแน่ๆนะครับ แต่คุณแม่อีกท่านหนึ่งก็คืออายุ 30 กว่าเนี่ยเริ่มปวดหลังแล้ว เพราะอะไร หมอทบทวนแต่แรกๆเลย หมออยากแก้คนกลุ่มนี้ก่อน ถ้าอายุ 30-40 ปีไม่ปวดหลังนะครับ มันจะกันถึง 70-80 ปีได้เลย 1. กระดูกพรุนในผู้หญิงเลยครับผม เพราะว่าอะไร เพราะคนปวดหลังเมื่อกี้หมอพูดจำได้ครับ เกิดจาก 1. นั่งหลังค่อม 2. ยกของหนัก 3. กระดูกเสื่อมหรือกระดูกพรุนจำได้ไหมครับ มี 3 ข้อเท่านั้นครับผมครับ เพราะฉะนั้นกระดูกพรุนหรือกระดูกเสื่อมในผู้หญิงตรงนี้ที่ทำให้เกิดการปวดหลังเนี่ยเกิดจากอะไร เนื่องจากอาหารที่เรากินมีแคลเซียมแค่ 400 เราติดลบ 400 ร่างกายต้องดึงแคลเซียม 400 ออกจากกระดูกหลัง นั่นคือการที่สาเหตุของกระดูกพรุนกินแคลเซียมน้อย 2 ก็คือมีประจำเดือนจำได้ไหมครับคุณผู้หญิง เพราะว่าประจำเดือนนั้นน่ะมันเป็นเลือด มันเยื่อบุโพรงมดลูกอ่ะมันประกอบด้วยเม็ดเลือดแดงด้วยครับผมครับ มันทำให้เม็ดเลือดแดงหลุดออกไปจากประจำเดือนด้วย แล้วในเม็ดเลือดแดงมีแคลเซียมด้วยครับ ถ้าเราเสียแคลเซียมเร็วกว่าผู้ชาย ผู้หญิงจะมีประจำเดือนทำให้กระดูกพรุนเร็วกว่าผู้ชาย นั่นคือข้อที่2เนาะ3ตั้งครรภ์ครับ เวลาคุณแม่ตั้งครรภ์นะครับ กระดูกคุณลูกอะเอามาจากใคร กระดูกคุณลูกเอามาจากแคลเซียมในกระแสเลือดคุณแม่ครับ แล้วคุณแม่มีแคลเซียมไม่พออ่ะ คุณแม่จะเอาแคลเซียมจากไหนมาใช้ในกระแสเลือด ก็เมื่อกี้พูดแล้วจำได้ไหมครับ ในเมื่อกระแสเลือดไม่พอก็เอาง่ายเดียวกระดูกไงครับ คุณแม่กระดูกพรุนเร็วขึ้น นั่นคือหลักของเขาเลยนะครับ ต่อมาคือการให้นมบุตร นมเป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีสำหรับลูก และแคลเซียมในน้ำนมแม่มาจากไหน ก็มาจากกระแสเลือดแม่อยู่ดี ก็ไอ้หลอบเดิม ข้อที่ เข้าสู่วัยทอง อันนี้ พอเราเข้าสู่วัยทองครับรังไข่มันสร้างฮอร์โมนน้อยลง เราจะมีอาการวัยทองทันที ก็คืออาการของคนแก่ พูดง่ายๆคือวัยทองคืออาการคนแก่นั่นเอง ก็คือเริ่มต้นจากร้อนวูบวาบตามตัว เหงื่อออกง่าย หงุดหงิดง่าย นอนไม่หลับ เป็นฝ้า หน้าเหี่ยว ช่องคลอดแห้ง หนังแห้งนะครับ ปวดตามเนื้อตามตัวนะครับ แล้วก็ประจำเดือนเริ่มหมดนะครับ นั่นคือวัยทอง ซึ่งมันแก้ไขโดยการกินฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งส่วนใหญ่คุณหมอท่านไม่ค่อยจ่าย เพราะมันเสี่ยงมะเร็ง แล้วก็ปล่อยแก่ พอคุณแม่เข้าสู่วัยทองแล้วนะครับ จะเกิดปัญหากระดูกเสื่อมเร็วขึ้น กระดูกเสื่อมเร็วขึ้น เนื่องจากว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนไม่มี แล้วฮอร์โมนเอสโตรเจนมีหน้าที่อะไร ฮอร์โมนเอสโตรเจนนั้นเป็นตัวบล็อกนะครับ เป็นตัวบล็อกการสลายกระดูก เพราะฉะนั้นใครเข้าสู่วัยทอง ฮอร์โมนเอสโตรเจนมันจะไม่มีหรือจะมีน้อยลง มันจะสลายกระดูกเร็วขึ้นหรือมากขึ้น ทำให้กระดูกมันพรุนเร็วขึ้น นอนตะแคงปวดสะโพกเหมือนจะชาต้องกินตัวไหนคะ ตัวเดียวกันเลยครับ ก็คือเป็นอาการหมอนรองกระดูกหลังไปเบียดเส้นประสาทขาตรงนี้ครับผมครับ ปวดหลังปวดหลังร้าวลงขา ให้กินแคลเซียมข้าวโพดรักษาดูแลเรื่องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ กิน ยูซีทู เสริมสร้างตรงนี้ ปวดตรงบั้นเอวทั้งสองข้างเลย เวลาตื่นนอนตอนเช้าปวดมากเกิดจากอะไรครับ ปวดบั้นเอวตรงนี้ หมอตอบได้เลยนะครับว่าเกิดจากอะไร นั่งหลังค่อมครับผมครับ นั่งหลังค่อมหรือยกของหนัก แน่นอน 100% นะครับ เวลาตอนนอน พอกล้ามเนื้อมันคลายตัว ตอนตีหนึ่งตีสองกล้ามเนื้อมันจะคลายตัวเราจะปวดมาก ตอนตีหนึ่งตีสองเกตเลยครับ มันจะปวดตอนดึกๆ ตอนอากาศเย็นๆ มันจะปวดมากนะครับ แล้วตื่นเช้ามาไม่อยากลุกเลยนะครับผม เปลี่ยนที่นอนไป3หลัง4หลัง5หลังก็ไม่หาย ปวดหลังอย่าเปลี่ยนที่นอนนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเปลืองตังค์เฉยๆ ทำยังไง นั่งตรงๆ แล้วอย่ายกของหนัก แค่นี้ก็หายแล้วครับผมครับ นั่งตรงๆอย่างนี้นะครับนะ กลางวันนะนั่งตรง2อย่ายกของหนักแบบนี้ แล้วถ้าเกิดปวดหลังก็กินยาแก้ปวดหลัง รับที่ไหนก็ได้ครับ คุณหมอใกล้บ้านก็ได้ที่ไหนก็ได้ยาแก้ปวดหลังเยอะแยะไปนะครับ เวลาปวดหลังเวลานอนเอาหมอนหนุนหลังเข่านะครับ ดูตรงนี้นะครับ อย่าหนุนหลังนะครับ อาการปวดหลังจะหายไป เป็นเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกทานได้ไหมครับ โปรตีนจากพืชทานได้ครับผมครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ปลอดภัยเพราะเขาเป็นอาหารครับผมครับ คุณผู้หญิงตอนนี้ ใครเป็นท้องน้อยครับ พุงท้องน้อยครับผมครับ เคยเห็นใช่ไหมครับว่ามีเป็นพุงหน้าท้อง ผอมแต่มีพุงไงครับผมครับ ทำยังไงใช่ไหมครับ มีคนถามหมอบ่อยมากเลย เป็นผู้หญิงอ่ะผอมแต่มีพุง เจ้าพุงออกทำยังไง หมอพิเชษบอกง่ายนิดเดียว จริงๆแล้วก็คือตามหลักการก็คืองดแป้งน้ำตาลและผลไม้นั่นเอง ก็คือตามข้อ1 90 ปีแข็งแรง คือหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นเว้นดึกเลี่ยงเย็นคือเลี่ยงแป้งน้ำตาลและผลไม้ วันนี้ได้เวลาพอสมควรแล้ว ให้มีอายุยืนยาวถึง 90 ปีที่แข็งแรง สวัสดีครับ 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 เสียวในข้อเข่าก็คือมีอาการอักเสบหรืออาการฉีกขาดเล็กน้อยของเอ็นในข้อเข่าแล้วนะครับ พอมันเสื่อมแล้วมันล้มมากๆก็ทำให้ข้อมันโก่งนะครับ